แบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า 39 ข้อที่ 4 ให้นักเรียนเติมรูปวรรณยุกต์ให้คำมีความหมายตรงกับภาพแล้วอ่านคำ ภาพแรก แล้วก็ให้คำมาว่าพอแม่ น่าจะเป็นคำว่าพ่อแม่นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าพ่อแม่จะเติมวรรณยุกต์อะไรเป็นพ่อเป็นแม่ เติมไม้เอกนะคะ พ่อเติมไม้เอก แม่เติมไม้เอก คำถัดไปข้างล่าง ข้างล่างพ่อแม่นะคะ ข้างล่าง ให้คำว่าตนกับไม้ น่าจากภาพแล้วน่าจะเป็นคำว่าต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าต้น ตอโอนอตน ไม้โทค่ะ เติมไม้โทต้น มอไอไม้ ไม้โท ไม้ แบบนี้นะคะ ถัดไปข้างล่าง มีภาพเหมือนลูกไก่เลย ให้คำมาว่ารออูกอลูก จอเอียบอเจียบ ลูกเจียบ เราจะเติมอะไรให้เป็นให้ตรงกับภาพดีคะ ลูกเจี๊ยบนะคะ ลูกเจี๊ยบ คำว่าเจี๊ยบ ลูกเหมือนเดิมนะคะ คำว่าเจี๊ยบเติมไม้ตรี ลูกเจี๊ยบเติมไม้ตรีค่ะ ถัดไปข้างล่าง มีภาพเหมือนน้ำ เหมือนคลอง แล้วก็ให้คำมาว่า มอแอแม นออำนำ น่าจะเป็นคำว่าแม่น้ำใช่ไหมคะ แม่น้ำ แม่น้ำแม่เติมไม้เอก คำว่าน้ำเติมไม้โท วรรณยุกต์เอกกับวรรณยุกต์โทนะคะ ถัดไปทางขวามือภาพแรก น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ มีภาพ มีเส้น มีตะเกียบ และให้คำมาว่ากออัวยอกวย ตอเอียวอเตียว น่าจะเป็นคำว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ ครูคิดว่าคำตรงนี้ไม่ยาก แต่นักเรียนจะเติมวรรณยุกต์ยังไงให้ถูกต้องนะคะก๋วยเตี๋ยว กวย ก๋วย กออัวยอกวย ไม้ จัตวาค่ะ ไม้จัตวาก๋วย แล้วเตี๋ยวอะคะ ตอเอียวอเตียว ไม้จัตวาเตี๋ยว ก็เป็นไม้จัตวาทั้งคู่ ก็เป็น คำแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ ถัดไปมีภาพ แมลงชนิดหนึ่ง และให้คำมาว่าตออะกอตัก ตอแอนอแตน ตักแตน ก็น่าจะเป็นคำว่า ตั๊กแตนใช่ไหมคะ คำว่าตั๊กแตนคำแรกตั๊ก ตออะกอตัก ไม้ ตีนะคะ ไม้ตรี ตัก ตอแอนอแตน เปลี่ยนไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเติมตักไม้ตรีนะคะ ตั๊กแตน ถัดไป มีรูปภาพหมีใช่ไหมและให้คำมาว่าตุกตา น่าจะเป็นคำว่า ตุ๊กตาค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าตุ๊กตาตออุกอตุกไม้ตี ตุ๊กค่ะแล้วก็ตา แต่อ่านว่าตุ๊กตานะคะตุ๊กตา ถัดไปสุดท้าย กล้วย กล้วยอะไรกอลออัวยอกล้วยนออำนำวอวา น่าจะเป็นคำว่ากล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะกล้วยกอลออัวยอกล้วยไม้ อะไรคะ ไม้โทกล้วย นออำนำไม่โท น้ำ แล้วก็วออาวาไม่โทว้านะคะเติมวรรณยุกต์เป็นรูปไม้โทหมดเลยนะคะแล้วนักเรียนก็อ่านคำอีกหนึ่งรอบเมื่อได้คำมาทั้งหมดแล้วคำแรกพ่อแม่ต้นไม้ลูกเจี๊ยบแม่น้ำก๋วยเตี๋ยวตั๊กแตนตุ๊กตากล้วยน้ำว้านักเรียนไปฝึกอ่านคำด้วยนะคะแล้วก็ ดูว่าพยัญชนะไม่ใช่คำแต่ละคำ เติมวรรณยุกต์แบบไหนให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะไปฝึกอ่านคำด้วยค่ะ